วันที่ 21 กรกฎาคม 2555 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิจิตร นายชาติชายเจียมศรีพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาเทนนิสเยาวชนภาคเหนือประจำปี 2555 ครั้งที่ 2 โดยมีนักกีฬาเทนนิสจาก 17 จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ในวันที่ 21 และ 22 กรกฎาคม 2555 ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นและสร้างกระแสความสนใจของเยาวชนไทย ให้หันมาเล่นกีฬาเทนนิสให้มากขึ้น ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้นักกีฬาเทนนิสระดับเยาวชนจากภูมิภาค มีโอกาสเข้าสู่ระดับชาติและระดับโลกในโอกาสต่อไป สำหรับคู่เปิดสนามจังหวัดพิจิตรเจ้าภาพ พบกับทีมจังหวัดพะเยา ผลการแข่งขันพิจิตรเจ้าภาพเอาชนะไป 2 ใน 3 เซต ส่วนในวันพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขันทีมผู้เข้ารอบเพื่อชิงถ้วยรางวัลแชมป์เทนนิสเยาวชนภาคเหนือ